ที่รักมือถือพี่หล่นอะฝากหยิบหน่อยสิ
อ๋อได้ค่ะ
ที่รักพี่ขอตะหลิวหน่อยสิ หนูอย่าเพิ่งเข้าใจพี่ผิดนะคือมันไม่ใช่อย่างที่หนูเห็นเลย
หนูว่างานแต่งของเราเนี่ย มันไม่น่าจะมีแล้วแหละ
ที่รักหนูอย่าเพิ่งโกรธพี่สิหนูจะยกเลิกงานแต่งเพราะอีแค่รูปถ่ายใบเดียวเนี่ยนะ
เรื่องในวันนี้ทำให้ฉันคิดย้อนกลับไป ว่าพิรุธต่างๆที่ฉันสงสัย มันจริง ครั้งแรกคือ
เอาที่รักเย็นนี้กินอะไรดี
อืมหนูอยากกินเมนูที่พี่ไฟเขาแนะนำวันนั้นอะชื่อเมนูอะไรแล้วนะ
อ๋อพี่จำไม่ได้อะงั้นหนูลองหาวิธีทำดูนะในต๊อกต๊อกอะเอาของพี่ไปดูเลย
ทำให้ฉันบังเอิญได้เห็นความลับของพี่บอส คนนี้มันแฟนเก่าพี่บอสนี่
ที่รัก ทำไมเอาของไปเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเปลืองพื้นที่กระเป๋านะ
ก็ของใช้ในโรงแรมอะมันไม่ค่อยสะอาด สู้เราพกไปเองดีกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งอะหนูก็เป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วย
โอเคงั้นถ้าไปเที่ยวครั้งหน้าพี่จะเตรียมให้ดีกว่านี้
พี่บอส
หืม
นี่พี่ทำอะไรอะ
อ๋อพี่ก็เอาปลอกหมอนแล้วก็ที่นอนเราไปโรงแรมด้วยไงกูว่าที่นู่นจะสกปรกเดี๋ยวผื่นก็ขึ้นหน้าหนูหมด
แต่ว่าหนูไม่เคยแพ้พวกปลอกหมอนแล้วก็ผ้าปูที่นอนจนเป็นผื่นเลยนะ
อ๋อ ก็ป้องกันไว้ก่อนไงคะ
คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ยว่าผู้ชายที่ไม่โรแมนติกแบบพี่จะใส่ใจรายละเอียดเป็นด้วย
มันก็มีบ้างแหละ
ที่แท้ ความใส่ใจที่พี่บอสมี เธอคนนี้เป็นคนสอนมาเอง
พี่ก็ขอโทษไปแล้วนี่ทำไมยังไม่หายงอนพี่อีกอะ
พี่บอส ก็พี่ขอโทษแบบไม่จริงใจไง นี่ เวลาพี่จะขอโทษนะ พี่ต้องเรียงลำดับวิธีการขอโทษก่อน 1. พี่ต้องยอมรับผิดก่อน 2. พี่ต้องหาข้อผิดพลาดของตัวเอง และ 3. พี่ต้องหาวิธีการแก้ไข และข้อสุดท้ายนะข้อ 4 พี่ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีก ถ้าพี่จะมาขอโทษแบบส่งๆแบบนี้หนูไม่ให้อภัยพี่หรอกนะ
อ๋อโอเคครับ พี่ขอโทษนะที่รักพี่จะไม่สัญญาอะไรที่พี่ทำไม่ได้แล้วเรื่องแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกงั้น เดี๋ยวพี่พาไปซื้อกระเป๋าที่หนูอยากได้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ไปรับนะคะ ที่รัก เมื่อกี้พี่ขอโทษนะที่พี่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้พี่น่าจะฟังหนูให้มากกว่านี้ แต่พี่ซื้อครีมกันแดดลิกิมาฝากหนูด้วยนะเป็นการไถ่โทษอะ
แล้วคิดยังไงเนี่ยถึงซื้อครีมกันแดดมาให้
อ้าว ก็เฟิร์นบอกพี่เองนี่ว่าอาทิตย์หน้าจะไปออกงานต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ
เฟิร์นไหนเหรอ แล้วหนูก็ไม่เคยบอกพี่ด้วยนะว่าหนูจะไปดูงานอะ
อ๋อไอเฟิร์ส ไอเฟิร์สเพื่อนพี่จะไปดูงานต่างจังหวัดเพราะพี่ทำงานหนักจำสับสนกันไปหมดแล้ว โทษทีนะ แต่ที่พี่ซื้อมาให้เนี่ยก็เพราะว่า หนูจะได้ดูแลตัวเองไง
งั้นก็ ขอบคุณนะ
เฟิร์นเดี๋ยวก่อนสิเฟิร์นอย่าเพิ่งงอนพี่สิ
วันวาเลนไทน์ทั้งทีอะ ดอกไม้สักช่อก็ไม่มีให้ นี่พี่เป็นแฟนภาษาอะไรอะคะ
ก็หนูบอกเองไม่ใช่เหรอว่าหนูไม่อยากได้อะ
พี่บอส ดอกไม้ที่พี่ซื้อให้หนูอะกับดอกไม้ที่หนูต้องขออะพี่รู้ไหมว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน แค่นี้ก็ต้องให้สอนเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไปซื้อตอนนี้เลย ไป เซอร์ไพรส์ สุขสันต์วันเกิดนะครับที่รัก
เฮ้ยพี่บอสหนูบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าพี่ไม่ต้องเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้หนูก็ได้
ถ้าบอกว่าไม่ก็คือเอาพี่รู้นะผู้หญิงปากไม่ตรงกับใจ
แหมหนูคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ยว่าพี่จะเข้าใจความรู้สึกผู้หญิงได้ดีขนาดเนี้ย แต่ไม่ใช่เพราะว่าแฟนเก่าคนไหนสอนมานะ
พี่ก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองไงครับ
งั้นก็ขอบคุณนะคะ
จ้ะ ที่รักหาเจอหรือยังคะ ที่รักหนูอย่าเข้าใจพี่ผิดนะพี่สัญญาว่าตอนนี้พี่จะลบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับแฟนเก่าออกให้หมดเลยแต่ขอร้องละหนูอย่าโกรธพี่เลยนะ
แต่ที่พี่ดีแบบนี้ ก็เพราะเธอคนนี้เป็นคนสอนนี่
หนูไม่โกรธพี่หรอก หนูเชื่อใจพี่นะเดี๋ยวหนูเข้าไปช่วยพี่ทำกับข้าวในครัวดีกว่า
ไม่เป็นไร ควันมันเยอะหนูนั่งรอที่นี่แหละเดี๋ยวพี่ทำให้กินเอง
ทีแรกก็แอบดีใจว่าคนที่พี่บอสรักในตอนนี้มีแค่ฉัน แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าความสุขที่เราเคยคิดว่าเป็นของตัวเอง ที่แท้ก็แค่ยืมมา พี่ไม่เคยลืมคนในใจของพี่ได้เลย และฉันก็เป็นแค่ตัวสำรอง
ที่รัก หนูจะให้เรื่องเล็กน้อยแค่นี้มาทำลายงานแต่งของเราเหรอ แล้วไอ้รูปนี้มาอยู่กับพี่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่ก็ยังไม่รู้เลยมันนานแค่ไหนพี่ก็ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้เหรอ พี่ไม่เคยลืมเธอเลยต่างหาก เราคบกันมา5 ปี แล้ว5 ปีที่ผ่านมาเนี้ยพี่ก็เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนกระเป๋าตังค์ แต่พี่ไม่ยอมทิ้งรูปนี้
พี่ขอโทษ แต่พี่ก็ไม่ได้ติดต่อเธอนานแล้วนะ หนูเชื่อใจพี่อีกครั้งได้ไหม
หรอ ที่บอกว่าไม่ได้ติดต่อเธอเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเธอไม่ตอบพี่ต่างหาก